สบายดียามเช้าๆทุกคน ตื่นเฮาก็อยู่เฮิรนนะมื้อนี้นะเฮาตื่นมา มาเฮ็ดกินให้เขาอันเยอะมาเฮ็ดเฮิรนอยู่นี่นะ เขาจะก่ออยู่บัดนี้แม่ค่อยเขาก่อ อยู่แถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็กำลังนึ่งข้าวอยู่ฮะ แม่ค่อยน่ะเยอะไปไห้มื้อนี้นะ แต่ค่อยนะอยู่เฮ็ดกินให้เขา แม่ค่อยว่าเขาอยู่เฮ็ดกินให้เขานะ คลี่ คลี่ มา <laughs> น้องค่อยนะลงเห็นแล้วเพิ่นเพิ่นลงตั้งแต่เช้านี่ เอาจะหากระลูก <laughs> ค่อยตื่นค่อยตื่นกันค่อยตื่นเช้าอยู่ห้าโมง แต่ว่าค่อยหากันเยอะลุกเดี๋ยวนี้ เฮาก็มาเฮ็ดกินก่อนนะทุกคน กระดูกเอ่อหยังวะซี้นควายเอ้ยกระดูกโง่กระดูกควายเออ อันเขาฆ่าตั้งแต่มื้อนั้นเฮาเอานำเขาแต่มื้อนั้นแต่ว่ากระดูกมันเฮาทันได้กินซ้ำ เฮาสิโคให้เขามาเฮ็ดเฮือนเฮา อืม อื้อหือ เฮาก็สิมาโคซี้นนะทุกคนบัดนี้ อันพิเลอมันนี่
บังกูจะไปนี่ก็เพื่อการทางอยู่แช่อยู่
<laughs> นั่นเราความเอา
เออเออพระพุทธเจ้าอยู่นี่ โอ้ลูกเทมจะว่าเพื่อไปเชื่อจะมอยอยู่
แม่ไปให้ ไปอยู่เฮือน
บอกว่าไปอ่างน้ำอยู่ภูบีเอ็นเนาะ
อืมย้ายมาปีแล้ว
คือบีไปนะมึงยืนมานี่
ยื่นไปซะ
ไปเมืองพุ่นนาว่าไปซื้ออันนั้นนั่นเอง
ซื้อไปเลยนะ
ไปแล้วถ้าไม่ได้คูกับไปกับพี่โม่แม่เอ้ย เอาไปมาไปแล้วพี่ชันแม่เอ้ย
ไปซื้อไปเลย
ก็เอาไปกับพี่โม่ เอาไปมาเอาไปกับพี่ชันแม่เอ้ยชันก็จะไปเมือง ไปถามพี่ชันแล้วชายช่างน้อยก็ยืนแล้วท้าสวายคือมึงเนี่ยเหยียบเลยแหละนี่มันคนเขียวฮ้อนจำหัว ว่าจะไปผู้เดียวทางมันยาก ยากไหมไปผู้เดียวมันสบายกว่า
อืม
อ๋อเราเลยได้ไปไปเช้านี่
เหาะแล้วมั้ง
โอ้ยเขียวฮ้อนก็ได้
ขี่รถพอไปนะ
ไม่เท้าไปเชื่อชายยังไปก็ได้
อืมเราก็พักแล้วแล้วทุกคน นี่เราก็สิเอาไปโคก่อน เราก็สิมาตำเอาคิดก่อนนะทุกคน เยอะเซอร์โคนี่ โคกระดูกควาย เชื่ออะไร แม่นพอใช่ไหม
เจ็ดเชนตายละ <laughs> ขายมาตอนนั้นมีเขาเจ็ดเชนซ้ำ
อะไรล่ะตัวเดียวล่ะแม่นหมดนะก็ยังมีหอด
เออ
หกคนบ่
ครบ
เออ
ไปเริ่มโม
อีน้อย ปลาเฮอนั่นล่ะ
ก็ยังเก็บไว้
โย แม่พอพอกว่ามีเฮอขายให้มันไปแล้วก็เอามันอ้อหายพุ่น
อ๋อแล้วบอกดูนี่
ย่างเอาอ้อมันก็อ้อมากคือเก้าแบบ
มันหลายโต
พอมาอีแม่เฮ็ดโหยังไม่แล้วดิแม่เฮ็ดตะนางยังไม่แล้วสัก
ตอนอีกว่ามันทกกับลูกคนนั้น
อันนี้ตื่นเช้ามัน
ทกอีโอ๊ตนะ
ตื่นเช้าเอานมให้มันโยน
อืม เอาแล้ว
อ่าอ่า
นั่นล่ะ แต่ไปเจ้าท่านได้กินเว้ย คอยเพื่ออัดชองเลยจ้ะ
เอา ค้างหม้อ
อยากกินด้วยละ
มีแต่กระดูกมันหลดแล้วกระดูก เอาผักอันนั้นมาซื้อเลย มันคือว่า อืมหมดแล้วทุกคนเราก็สิเอาเบอร์ผักลง เอาไปล้างมือผักก่อน
เป็นไง
เอาก็เบอร์เราก็เอาเบอร์ผักลงก่อน อืม
อยู่ที่เดียววะ
หมดละ มันสุกสุกแล้วสามีอะ ปกนะ อืม
ไปได้
อืม เฮ็ดกินแล้วแล้วทุกคนเราก็ ถ้าอืมเขาอืมเยอะเข้าพุ่นละตอนเที่ยงพุ่นละยังเอาให้เขากิน เราก็สิมาเลาะแตงพอทุกคน ได้กินกับอันโคนกระดูก หรือว่ากระดูกอันควายเออ ว่าหยา เออนี่มีอันนี้อยู่ เลาะเปิดไปแล้วทุกคนเฮาก็สิมาซอย ตอนนี้ก็อันเนาะสี่โมงแล้วทุกคน เฮาสิล้างถ้วยแล้วมั้ย บัดจะค่ำๆแล้วฝนจะตกคือเก่า มื้อนี้มืดฝนมาละ ตกไปมื้อแลงนี่นะ ผู้เธอน่ะถ้วยเอ้ยมื้อแลงน่ะตกเลยเลย ทางบ้านข้อยน่ะยากมาก ข้อยก็ไปหาล้างถ้วยก่อนนะบัดนี้ กินข้าวแล้วบ่
มาเข้าสามโมง
ฮะ
อีเมลไม่บอก
น้องคอยนึ่งข้าวคอยสิล้างถ้วยอู้ ถ้วยกะ หลายเลย
เว้าดีเอ็ดเว้าดีนั่น
อืม นี่ก็น้องคอยอัน ถือข้าวแล้วนึ่งข้าวบ่อ้น
อืม
น้องคอยนึ่งข้าวคอยอันล้างถ้วย
เป็นเวทเดี๋ยวนี้ เจ้าน่ะล้างคนกินจ้ะ
อย่าอะไรอย่าล้าง เราก็มาล้างถ้วยกันนะทุกคนมัน กูกับบักลายมันฝนตกคู่มือคู่มือบ้านคอยนะ ตกอันว่านซื่อนี่ก็ตกมื้อนี้ก็ตกเช้าเออเช้ามื้อนี้ กับคืนนี่ก็ตก มื้อคือว่ามื้อว่านซื่อนี่บ่ฝนตกแรง มื้อแลงก็มันมักตกดอกฝนก็ ทางบ้านคอยเด้บ่ง่ายๆ เฮาล้างแล้วแล้วทุกคนเฮาก็สิมาอันไล่ก่อน ไล่สองน้ำเฮาจะไล่อันนี้มันลง แม่ค่อยน่ะไปไห้ทุกคนเลย พอค่อยเข้าป่าอยู่ คอยกับน้องเราอยู่เหินสองคน ฝนหยิบอีละ โอ้ฝนตกไหมล่ะ
ไม่ค่อยอยู่อันอันนั้นอันนั้น โยนค่ะ
เฮาก็ล้างถ้วยและล้างโบ่งยาแล้วทุกคน บัดล้างยาก็พอดีฝนตกเลย ลองดูมืดฝนมา ภายในได้เฮาล้างแล้วล่ะ ทางพี่ละ เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพลงที่นี้ละขอมขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพอได้ไหม